เออสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาทำการ cast เกมนะครับ ซึ่งก็อยู่ในช่อง Koonsue Player ครับ และวันนี้ผมก็จะมาเล่น map เบสบอลครับ blade ball เลย blade ball ครับผมเรียกว่า blade ball ครับว่าเรียกง่ายดีครับ ติดครับ แล้วก็วันนี้เราก็จะจริงๆจริงผมผมเล่นเล่นไปหลายครั้งแล้วผมผมเล่นฝึกครับ แล้วก็มาทานี้ก็จะมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ จะแนะนำก่อนเลยนะก็ผมกด เอ เอฟ เค นะ อันนี้อัพหนึ่งอันนี้อัพเต็มไหม อันนี้ผมก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนดาบซึ่งดาบ ที่ผมชอบคือผมใส่โค้ดหมดเลยนะ ฮาโลวีน อืมมันมีอัปเดตขึ้นมาเป็นไทยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ แล้วสิ่งนี้ผมก็จะ ทุกคนคงรู้ครับว่าเบสบอลเล่นยังไงครับ แล้ววันนี้ก็เดี๋ยวผมก็แบบ ก็คือว่าผมจะอธิบายคร่าวๆครับก็ ได้อะไรอ่ะ โอเคไม่ได้ดีก็คือถ้าบอลมาหาตัวแล้วก็กดเลยครับแล้วก็นี่เป็นกด Q เป็น อ่าอ่า skill ครับซึ่งผมก็มาเล่นใน iPad นะครับ นะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาเล่นโหมด ผมก็จะมาเล่นโหมด อ่า เนี่ยครับ แล้วก็ผมก็จะมาหนึ่งหนึ่งกับคนครับ เนี่ยผมชอบมากเลยครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูครับฝั่งขวานะครับที่เราวับมาก็จะเป็นฝั่งสี่ อ่าสองทีมทีมแล้วสองคนนะครับ แล้วอีกฝั่งก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งคันอีกอย่างนี้ก็จะเป็นสี่คนนะครับ เอาไปละ นี่วิธีการเข้าร่วมก็มาอยู่ตรงนี้ให้มันครบให้มันครบทุกคนนะครับแล้วก็ ค่อยมารอเนี่ยครับเห็นไหมครับ ไอ อ่าไอเลข ห้าสี่สามสองหนึ่งครับต้องรอครับอย่าออกครับเดี๋ยวมันจะนับใหม่ครับ แล้วก็รอครับ ปิดตรงนี้นิดนึง ลองหนไหมอ่ะ ฟรีดีกว่า ผมอยากอัพฟรีเต็มอ่ะ ผมชอบดี นี่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ อันนี้ถ้ากดฟรีคือมันก็จะเป็นการหยุดบอลสามารถหยุดบอลตัวเองแล้วก็หยุดบอลเพื่อนได้เหมือนกันครับ เนี่ยครับ ต้องกดตอนจังหวะ เนี่ยครับ ซึ่งถามว่าผมเซียนไหมก็เซียนนิดนึงครับ เคยพลาด เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าเฮ้ย ยังมีคนอยู่ครับผมจะเคลียร์ทีม แดงครับเอ้าทีมแดงเล่นไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่นะ นี่ดีกว่า Each ring the taco ให้เพื่อนแบ่งครับ เอ้า อ่าผมรู้เลยชะตะ ผมไปพลาดได้ไงอ่ะท่านผู้ชมคือผมตีได้นะแต่ผมพลาดครับ เอ้า พลาดอีกละจริงๆผมจะกดล่องหนนะ เดี๋ยวเอาของใหม่แป๊บ เออล่องหนเอาทำไมกดล่องหนไม่ได้อ่ะ เขาออกหรือเปล่าจริงด้วย ถึงว่าผมกดติดนะ ผมก็ไม่ได้เก่งเลยมากหรอกนะครับถ้าจะถามผมว่าผมเก่งหรือเปล่า เอ้ามันออกกันเป็นสองคนละอ่ะเราไปเล่นเซิร์ฟหนึ่งหนึ่งกันเลยดีกว่า <coughs> แบบหนึ่งหนึ่งครับ เออผมกำลังเช็คเสียงครับว่าเสียงผมดังพอหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็ดังพอครับเดี๋ยว เดี๋ยวก็ค่อยไป ปรับดูครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซิร์ฟนี้ผมเก่งสุดเลยเหรอ เมื่อกี้ผมพลาดได้อย่างไร นี่การเชิญชวนทำท่าครับ ผมเป็นสายฟรีผมยังเก่งนะ มันบอกว่าผมเล่นโทรศัพท์นะครับ เอาลองหุ่นมาทำไม เนี่ยกัน หลอกแบบเวลามันเล่นไกลแล้วผมก็พุ่งแต่ผมจะตีได้ไหมล่ะนะครับผมไม่เคยตีได้นะ ลองดู ต้องหาจังหวะดีๆอ่ะ วีบดเบเลงซับวีบดเบนี่คือผมดูที่กล้องอย่างเดียวนะ ใช่ละ ฮะ ผมเก่งกว่ามันหรืออะไรกันนะครับ มันไม่หลงกลผมอะแสดงว่าอ่าคนมันมันอ่าเจ้าของไม่ได้เล่นนะครับเอาคนเก่งมาเล่นนะครับเฮ้ยได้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  มาเดี๋ยวผมจะลองใส่ฟีดดูนะ ฟีดผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะ เออมาแหละ จริงๆผมเก่งอะแต่ว่ามันผมพลาดเยอะนะ อัพหนึ่งนะ โอ้แล้วมันก็มาตอนแบบนี้ใช่ไหม ใช่แล้วผมเล่นฟีดไม่เก่งนะเฮ้ยอันนี้รอบตัดสินแล้วอ่ะทุกคน รอบตัดสินผมจะได้ไหม กับคนเก่งๆอย่างมันนะ เอ้า ผมพลาดอีกแล้วผมบอกจริงนะว่าผมแบบ อยู่แล้วอ่ะ พลาดเก่งอยากออกเลย มันทำท่าได้ผมก็ทำได้ครับ มันโอกอะมันโอกอะครับ เราไปหา เราไปเล่นเซิร์ฟปกติดีกว่านะ ซึ่ง skill แรกที่เราจะได้จะเป็น skill พุ่งนี่ครับ รีบเหรอ ผมไม่ได้อัพนะ นี่ max อันนี้หนึ่งอันอันนี้หนึ่งอันอันนี้เท่ดีนะอันนี้ก็ตันกระโดดเท่แต่อากาศ ยังไม่เคยครับ คนนี้ผมนึกว่ามันเป็น skill อ่าที่มันพุ่งพุ่งพุ่งแบบเนี้ย เนี้ย ไปเงี้ยครับ ฉะนั้นผมก็จะใช้ตีอัตโนมัติให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ออกไปเลยครับทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าผมอันดับห้านะไม่ติดท็อป จริงเพื่อนผมก็เล่นเก่งนะ อันนี้เป็นลูกชิ้นแบบสองอันครับ นี่ก็ไฟฉายผมเอาแบบนี้ดีกว่านะ ถ้าเรากดโล่คือมันจะตีตีอัตโนมัติให้นะครับแต่ว่าถ้าใกล้ผมว่าไม่ work เพราะมันจะอ่าเพราะเพราะมันจะ cooldown หมดตอนไหนก็ได้อ่ะแล้วคือเราไม่รู้ว่ามันจะตอนไหนไง ถ้าจะมาใกล้ผม เอ้า เอ้ย นึกว่ามาหาผมนะครับ ผมว่าผมเอาควรเอาเอาเอา เอ่อล่องหนมาครับ ตื้อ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 เอ้าไม่ใช่นี่หว่า ไม่ใช่นี่หว่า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  ได้คิวนะ คือมันเก่งกว่าผมแต่มันน่าจะพลาดเพราะว่าผมเห็นมันใช้แบบ มันได้นะ ชึบ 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 ชึบชึบ มันน่าจะอยู่ที่คอนเซปต์เลยนะ มันน่าจะพลาดอ่ะเออ ถ้าผมเล่นกับบอทได้คือผมจะ เล่นกับบอทให้เขาดูนะให้ให้คนดูนะ ไป ปุตโม ทมดทมดมด ทมดทมดพูดดี No, no, no. ตอนผมเก่งใช้ต้นไม้นะ มา เปิดมาก็ผมก่อนเลยนะ ตี ตีเป็นเป้า ตีเป็นเป้า กากว่ะ ใช้กระโดดจะดีกว่า จุบกระโดดกด เออ Can live but you understand. นี่ได้ว่ะ เฮ้ยแต่มันเก่งนะ เก่งกว่าไอ้คนที่มันเล่นใกล้แบบตื้อๆเมื่อกี้ได้นะ We can win if you understand. We can win if you stand, but you understand. We can win, but you sing. เอาล่ะที่นี่ เอาชุบ นั่นไง หลอกนะ เด็กเก่งนี่มันสับสนผม เอามันออกเหรอ เอามันไม่ออกนี่หว่า ไม่เป็นไรหรอก จะไปเล่นปกติกันนะ เอ่อ We cannot manage but understand above. ก็มีนะพี่ มันเห็นผมอาวุธไม่กากพอเหรอ นี่จัดไปให้มันรู้นะ แต่ผมอยากได้นั้นแบบจริงๆอืมดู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 มีของเหมือนผมเลย ผ่านขึ้นซะ จริงๆไม่ใช่หรอกนะแต่ เชื่อดีผมทำงี้เดี๋ยวมันก็ตายเองแหละ เออ นั่นไงเป็นไง มันก็ตาย หรือมันเข้าไปใกล้อะทุกคน แฟนแฟนแฟชชีโพ สี่ทีม ลงหนดิ อีลงหนเอาให้ทันเด้อ มาลงหนเลย เปิดมาก็ตายเลยอะ You know, but you understand it. But to be a star to see ที่มาใกล้ๆหน่อย ปะเชเซปะเชเซปะบะดิเปกะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าหลงกลเลย อยู่ใต้ใจใกล้กันไม่ใช่ว่าตึ้งตึ้งตึ้ง หายตัวมาเร็วๆดิเผื่อมันมาหาผมแบบอาชาร์จเลยอะ ตัว จะเป็นอันดับหนึ่งทำ quest วันสุดท้ายไวๆเอ้า ฮาโลวีนยังไม่หมดนะครับฮาโลวีนยังไม่หมด ตอนเล่นมันยังไม่มีให้เราครับ Can we สามคนแล้ววะ โอ้ โอเค เช็คลงหนได้ไหมนะ เออ ได้สักที เชิญมาเลย เฮ้ยมีอีกหนึ่งเกมนะ มีคนเชิญผมว่ะ มาลองดูครับ ใครเชิญมาใครเชิญมา ใครเชิญมาอยากรู้ ใครเชิญ แล้วมันไปอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย มันไปไหนกันเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ยนั่นหรือเปล่านั่นเปล่า ไม่กล้าสู้กันหรอไม่กล้าสู้หรอ จะปอกปรับกากากให้มันดูเลยว่าเรากาก We can win the นี่ปรับปรับของปกติเลย กูแนวมันอีกพวกมึงบ่ต้องเสือก กูแนวมันอีก กูแนวมันอีก มึงบ่ต้องเสือก บ่ต้องเสือก แบรนด์เนซิโกออกไม่ได้หรอกครับ ปรับให้มันรู้แล้วว่าผมเก่งอะ ฮะ ก็ตีได้นี่หว่า แล้วเมื่อกี้ตีพลาดเหรอ เอ้าเมื่อกี้เผลอกดรัวๆนะ ขอโทษด้วยนะครับ เปิดมามันก็แตกอะ กากจังครับน้องๆ ผมยังจะเก่งกว่ามันอีก เงียบ บอกมาว่ามันจะอยู่ตรงไหนก็มาแล้ว นี่ตรงนี้เลย อะไรวะ มันมันกากจังนะ เอ้า มันกากมันจะโดนผมหลอกเสมอนะ
สามร้อย สามร้อยสิบห้าบาทแล้วนะบาทนี่สามร้อยห้าสิบสามร้อยเจ็ดสิบกินอย่างวะ คือเลยสุดยอดเลย โอ้ยก็คือมดแค่ห้าสมัคร
เอ่อผมก็ไม่ได้แบบแนะนำอะไรมากนะครับแต่สำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายวู้